สวัสดีในเช้าวันใหม่ ที่โรงเรียนบ้านปางป๋อ เด็กๆ ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนด้วยรอยยิ้มและความหวัง โรงเรียนแห่งนี้มิได้เป็นเพียงสถานที่ถ่ายทอดความรู้ แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หยั่งรากลึกอยู่กับชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านปางป๋อได้สร้างสรรค์แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาสมุนไพรของชุมชน จนกลายเป็นโมเดล PPHERBS ที่มี 7 องค์ประกอบสำคัญคือ Preservation, Production, Health, Education, Revenue Generation, Branding และ Sufficiency Economy การอนุรักษ์คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เด็กๆ ได้ก้าวเข้าสู่โลกของภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้วิธีการปลูก ดูแล และเก็บสมุนไพรอย่างถูกต้อง จากปราชญ์ชาวบ้านผู้เปี่ยมประสบการณ์ กระบวนการนี้ไม่เพียงเป็นการสืบทอดองค์ความรู้ หากยังเป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าไว้ไม่ให้สูญหาย ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้สมุนไพรไทยยังคงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน
การผลิตสมุนไพรเกิดจากความเอาใจใส่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก เด็กๆ ได้เรียนรู้การเพาะปลูกอย่างมีระบบ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ และดูแลรักษาจนต้นสมุนไพรเจริญเติบโตแข็งแรง จากนั้นจึงเข้าสู่การเก็บเกี่ยว กระบวนการนี้ช่วยปลูกฝังความรับผิดชอบ ความอดทน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญก่อนก้าวสู่การสร้างผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีคุณภาพ
สมุนไพรไม่เพียงเป็นพืชธรรมดา แต่เป็นยาจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลสุขภาพ นักเรียนได้เรียนรู้สรรพคุณที่หลากหลาย เช่น ฟ้าทะลายโจรช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ขิงช่วยแก้ท้องอืด และตะไคร้ที่ช่วยขับลม เด็กๆ ได้ทดลองทำสมุนไพรด้วยตนเอง เกิดความเข้าใจถึงคุณค่า และวิธีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการบ่มเพาะความรู้คู่ทักษะด้านสุขภาพที่สามารถนำไปใช้จริงได้
การเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไม่ได้หยุดอยู่เพียงในตำรา แต่ถูกนำมาบูรณาการผ่านโครงงานอาชีพ นักเรียนได้เรียนรู้การวางแผน ทดลองผลิต และนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้จริง ก่อนนำเสนอผลงานต่อครู เพื่อนๆ และชุมชน
นักเรียนได้ฝึกคำนวณต้นทุน กำไร และเรียนรู้หลักการตั้งราคาที่เหมาะสม พร้อมทั้งฝึกการวางแผนด้านการตลาด ผลิตภัณฑ์ที่ได้ถูกนำออกไปจำหน่ายทั้งในตลาดโรงเรียน และชุมชน เพื่อเสริมสร้างการคิดเชิงธุรกิจ และจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์
การสร้างแบรนด์เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ นักเรียนได้เรียนรู้การออกแบบบรรจุภัณฑ์ โลโก้ การนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น ทำให้สมุนไพรเหล่านี้เป็นที่จดจำของผู้บริโภค
หลักเศรษฐกิจพอเพียงถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ เด็กๆ ได้ฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย วิเคราะห์ผลกำไรและขาดทุน พร้อมทั้งเรียนรู้หลักสามห่วงสองเงื่อนไข สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความเข้าใจด้านการเงิน แต่ยังปลูกฝังการใช้ชีวิตอย่างมีวินัย รู้จักพอ และสามารถยืนหยัดได้อย่างยั่งยืนในอนาคต
การดำเนินงานด้วยโมเดล PPHERBS ของโรงเรียนบ้านปางป๋อมิได้หยุดเพียงแค่การสร้างผลิตภัณฑ์สมุนไพร แต่ยังหล่อหลอมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และทักษะอาชีพที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงการเรียนรู้กับชุมชน ทำให้เกิดการอนุรักษ์ภูมิปัญญา พัฒนาสุขภาพ สร้างรายได้ และสร้างอัตลักษณ์ที่ภาคภูมิใจ พร้อมทั้งยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้การเรียนรู้เติบโตอย่างมั่นคง นี่คือพลังร่วมของนักเรียน ครู และชุมชน ที่ก้าวเดินไปพร้อมกันบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน